ถ้าจะมาพูดเรื่องพรีเซนเตอร์เลิกพยายามเถอะครับยังไงผมก็ไม่ทำครับ
ต่อให้น่านขอก็ไม่ทำหรอ
หมายความว่าไงครับ
นั่งคุยกันก่อนครับ
ผมเลิกแล้วครับ
ผมเข้าใจคุณนะ คุณไม่ได้เจอกันนานเกือบ10 ปี คงไม่สนิทใจช่วยกันเหมือนเมื่อก่อน คุณไม่แปลกใจหรอ ทำไมคุณถึงได้ร้านนี้มาได้ เพราะไอ้นั่น มันพยายามทำทุกอย่างเลยนะเพื่อให้คุณได้มันมา
แต่มันไม่เคยบอกผมเลยนะครับ
มันคงไม่เล่าอ่ะ เพราะไม่อยากให้คุณลำบากใจ ถ้าจะขอให้คุณช่วยเรื่องพรีเซนเตอร์เล่าเรื่องนี้มาเป็นบุญคุณ ผมว่ามันก็ไม่ดี ผมจะบอกอะไรให้นะ มันไม่ใช่แค่เรื่องเจ้านายไม่พอใจ แต่ไอ้นั่น มันเดิมพันโดยการลาออก ถ้าเป็นผมอะเพื่อนเจอปัญหาขนาดนี้ผมคงไม่อยู่เฉยแน่ ไอ้น่านมันแคร์คุณมากนะ
ขอบคุณครับ
จะให้ฉันเป็นอะไรก็ยอม จะให้ฉันอยู่ตรงไหนก็ยอม